สวัสดีครับ Bible Talk ก็ออโปรให้หัวข้อสำคัญอีกหัวข้อหนึ่งนะครับว่าคุ้มค่าเมื่อเชื่อฟังนะครับคุ้มค่าเมื่อเชื่อฟังเป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูได้มีการขออนุญาตเปโตรถึงสองครั้งเพื่อให้ช่วยเหลือภารกิจของพระองค์นะครับในลูกาบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ดครั้งแรกพระเยซูเสด็จมามีคนปรารถนาจะมาฟังคำสอนของพระเยซูอย่างมากพระเยซูจึงขอให้เปโตรนั้นถอยเรือไปหน่อยหนึ่งเพื่อจะใช้เรือเขาในการที่เขาเรียกว่าสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าเรื่องแผ่นดินของพระองค์พอสั่งสอนเสร็จก็ในต่อมาก็ให้บอกว่าถอยไปน้ำลึกเพื่อไปจับปลานะครับสิ่งนี้เราเห็นเปโตรนะครับได้ตอบสนองแม้เปโตรเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชาวประมงที่มีความเชี่ยวชาญหาปลาตลอดทั้งคืนแต่กลับมาด้วยความว่างเปล่าคือไม่ได้ปลาอะไรเลย เขาเหน็ดเหนื่อยนะครับการทำงานแบบนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยมากต้องอดหลับอดนอนก็อาจจะเมื่อยล้าท้อถอยหรือว่าหงุดหงิดใจก็อาจจะเป็นได้มัวซักอวนเพื่อจะกลับบ้านไปแล้วแต่พระเยซูเสด็จมาเพื่อขออนุญาตเขาให้ถอยเรือไป แล้วเขาก็ยินดีมอบถวายให้กับพระเยซูช่วงเขาซักอวนนั้นเขาอาจจะนั่งอยู่แถวนั้นฟังคำสอนที่มาจากพระเยซูเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อพระเยซูได้สั่งสอนสาว คนที่มาฟังเสร็จก็ขอก็บอกเขาอีกว่าให้ถอยเรือไปน้ำลึกแล้วไปให้ไปจับปลาเปโตรตอบว่าข้าพเจ้าทำงานมาตลอดทั้งคืนอย่างหนัก แต่ก็จับปลาไม่ได้เลยแต่เขายินดีเชื่อฟัง ในก็ได้ได้บอกว่าเขาจะทำตามนะครับ การเชื่อฟังของเปโตรเกิดการอัศจรรย์ ก็คือว่าเขาไปแล้วก็ปรากฏว่าสิ่งที่เขาไม่คาดหวังแต่มันเกิดขึ้นก็คือปลาเต็มอวนเขาจนเรือปรินะจนต้องพาเพื่อนให้มารับอีกหนึ่งเรือพระคัมภีร์ใช้คำว่าเต็มเรือเพียบนะ เหตุการณ์นี้เนื่องจากว่าเป็นการตอบสนองสิ่งที่พระเยซูหรือองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสกับเขา เปโตรมีประสบการณ์นี้ให้เขาได้รับพระพรทั้งฝ่ายวิญญาณและฝ่ายกายภาพ ฝ่ายวิญญาณเขาได้รับฟังคำสอนเมื่อเขาขยับเรือให้กับพระเยซูในการสอนเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าทำให้เกิดความเข้าใจไม่งั้นเขาไม่กล้าที่ออกไปอีก step อย่างแน่นอน สิ่งที่สองที่เขาได้รับคือพระพรฝ่ายกายภาพก็คือเขา นำเรือเขาออกไปและปรากฏว่าเขาได้ปลาเป็นจำนวนมากจนแบ่งเจอจานให้กับเพื่อนอีกเรือลำหนึ่งด้วย ข้อคิดก็คือว่าการเรียกร้องที่จะอวยพรเรา นั้นสามารถมาได้ในเวลาที่เราดูเหมือนไม่พร้อมหรือว่าเราไม่ได้คาดหวังด้วยเหมือนกัน เราอาจจะถูกล่อลวงว่า ให้คนอื่นตอบสนองแทนเราก็อาจจะเป็นไปได้ เราคิดว่า คนอื่นก็สามารถที่จะตอบสนองได้เพราะว่า เรืออื่นๆก็มีอยู่รายล้อมเพราะว่าตัวเองไม่พร้อมทำงานมาทั้งคืนและตอนนี้ซักอวนกำลังจะกลับบ้านแล้วด้วยนะภาพอาจจะเป็นแบบนั้นแต่แผนการของพระเจ้านั้นสิ่งดีมีอยู่ในกับเราเสมอ แต่เยเรมีย์บอกเราในในบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด ว่า แผนการของพระองค์เพื่อเรานั้นเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่ทุกขภาพ เป็นเพื่ออนาคตและความหวังใจกับเรานะครับเพราะฉะนั้นการเชื่อฟังจะนำมาซึ่งความชื่นชมยินดีกับรางวัลที่เราได้รับและก็สามารถเป็นพรประสบการณ์หรือสิ่งดีให้กับคนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกัน แม้ว่าการเชื่อฟังมันจะขัดกับธรรมชาติของเราที่เรามีความรู้หรือความสามารถเหมือนกับเปโตรที่เป็นชาวประมงที่มีความเชี่ยวชาญแต่เขาเลือกที่จะเชื่อฟัง ในข้อห้าน่าสนใจเขาบอกว่าข้าพระองค์ทอดอวนมายันรุ่งแต่ข้าพระเจ้าจะหย่อนอวนตามพระดำรัสของพระองค์ เห็นไหมครับข้อคิดของเราในวันนี้ก็คือเปโตรได้รับฟังพระวจนะของพระเจ้าที่ในเรือนั้น แล้วเขาเกิด ความเข้าใจในพระประสงค์ของแผ่นดินของพระเจ้าเขายินดีเชื่อฟังไปน้ำลึกและในที่สุดเขาก็จะเห็นการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้า เป็นพระพรสำหรับชีวิตของตนเองทั้งฝ่ายกายภาพและฝ่ายวิญญาณท่านก็เช่นเดียวกันวันนี้พระเจ้ากำลังเรียกร้องอะไรจากเราพระองค์ต้องการปรารถนาที่จะอวยพรเราครับไม่เป็นเพียงฝ่ายวิญญาณเท่านั้นแต่ฝ่ายกายภาพในชีวิตของเราด้วยหนุนน้ำใจพี่น้องวันนี้ว่าคุ้มค่าครับสำหรับการเชื่อฟังแผนการของพระเจ้าหนุนน้ำใจพี่น้องสวัสดีครับ